พะแนงเนื้อ เนื้อนิวยอร์ก striploin steak นะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นพะแนงเนื้อนะครับ ผมจะสไลด์เป็นชิ้นบางๆก่อนนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะหมักเนื้อก่อนนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกไทย ผงรสดี กระเทียมผง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ เปิดไฟตั้งกระทะนะครับ ใส่ กะทิ เคี่ยวกะทิให้มันแตกมันก่อนนะครับ กะทิแตกมันแล้วนะครับ ใส่เครื่องพริกแกงพะแนงลงไปนะครับ ละลายเครื่องพริกแกงแล้วนะครับ ใส่เนื้อสเต็ก คลุกเคล้าให้เข้ากับ เครื่องพริกแกงและกะทินะครับ เสร็จแล้วใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปนะครับ ใส่ใบมะกรูด ฉีกฉีกไปนะครับ มันจะได้หอมหอม เสร็จแล้วใส่มะเขือพวง เดี๋ยวชิมรสดูนะครับว่ารสชาติมันได้หรือยังนะครับ เติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับ นะครับพะแนงนะครับต้องน้ำแกงมันคลุกคลิกนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลย พะแนงเนื้อ ใช้เนื้อวัวอย่างดีนะครับ เนื้อสเต็ก เนื้อนุ่ม อืม รสชาติเข้มข้น ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.